อันนี้
ใหญ่ๆเลย
หนึ่ง
เออ
ค่ะบางทีล่ะ สวยงามมีแต่แหนงอวบๆใหญ่ๆเลยเด้อนี่พี่น้อง เนาะ คัดสรรมีแต่คุณภาพเน้นๆเลยค่ะแกงแซ่บๆหวานๆกรอบๆสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี
แม่น
เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะนะมื้อนี้พาเขาข้อไผ่เด้อค่ะพี่น้องได้เวลาแล้ว สวยๆเลยค่ะมา
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่สางไว้
สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้สางไว้ออกไม่อีกแล้วครับ
ว่า สีมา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 จังยาว
สิมาเป็นจะได อยู่ใกล้ๆกับมาบ่ได้ครับพี่น้อง
ยาวกำลังงามเด้อ
นี่ครับโอ้ยมึง พูด
หักเลยเด้อ
หักเลย
โอ้เสียงหัก เสียงอันนี้
ปงเร็วครับฝนกับบ่ตก
ไม่ได้ยินเสียงแบบนี้มานานหลายวัน
เอ้ย
เสียงหวานหวาน
ผู้ใดสั่งไว้ก็รอแน่เด้อครับจักหน่อยเพราะว่า แหนงหน่อไม้ก็หายากครับพี่น้อง
เสียงหวานหวานกรอบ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 
ต้องใส่เวลา เตือเพิ่นสิพงขึ้นมาใหม่นี่หักแล้วก็สางไว้คือเก่าครับ เอฟ ซี ท่านใดสั่งไว้ก็รอๆเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ออกไม่ทันค่ะ
<laughs> แม่นแล้วก็สิเก็บสะสมไว้ให้ครับ
แม่นว่าเฮา อันนี้ ฝนมันก็ตกพออันนี้เนาะบ่ได้ตกแห้ง
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย สี่สิบสององศาก็มี
ว่าน ฮ้อนแห้ง
<laughs> นี่
สางไปนำเลยเด้อนี่
บ่ต้องสางดอกเอามีดมานำอยู่ อือฮึ
บางคนเพิ่นว่าแต่งไปนำ
นี่
หักไปนำเพิ่นว่า
หักไปนำเดี๋ยวบางคนก็ว่า มัวแต่ หักไปนำอยู่นั่นแหละ
ใช่ล่ะโอ้นี่
เฮ้ย โอ้
ของแท้
นี่ใหญ่ๆเลย
นี่
เออแหนงนี่คือใหญ่ดิบ่แม่นแหนงนอ
นอแหนงนอแหนงค่ะ
นอแหนงครับ
หักลง
เอ้า
เอาไปเฮา ก็มันสิบ่ได้โลพี่น้องสาวกรรณิกาเฮ็ดเป็นขอเป็นขอเลย
แม่นคันหักไปยาวให้พี่น้องไปแต่งเองนั่นจังได๋ก็เลย
ยาว
ได้พ้อกันเลย
แม่น คันแม่นเฮาเอาจังสีไปจังสีมันแม่นอยู่แต่ว่าสาวกรรณิกาตัดแต่หม้องที่ว่าแกงได้เลยนะมันเลยยากไง
แม่น แม่นแต่งให้พี่น้องไปเลย
เออแล้วก็ไปต้มแกงเลยจังสีแม่ค่ะ ก็เลยบ่ได้
ง่าย
ได้แต่หมองกินเลยนะพี่น้องบ่ได้ไปเอาออกอีกนะคะ
แม่น
คันสิเอาเป็นหนอเป็นอันนี้ไปมันก็ได้อยู่คันเฮาบ่ตัดถอน ได้เร็วพร้อม
หนึ่งหนึ่งเป็น ลำเป็นลำไปเลยเนาะ
อืม
แต่เพื่อความสะดวกเพื่อง่ายต่อการรับประทานของพี่น้อง บ่ต้องไปหยังมากมาย ไปเลยพี่น้องก็ไปต้มน้ำออก
บางคนทำงานไงบ่มีเวลา
แม่นบ่มีเวลาเฮ็ด
อันนี้เขาก็เฮ็ดให้ พร้อมสิไปแกงเรียบร้อยมาจังซี่บัดนี้
อู้ นี่เอาทางนี้ก่อน อุ้ยมึง
นออบอวบเลยค่ะพี่น้อง
หนอใหญ่ เนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้ ไม่เอาหรอกอันนี้มันเล็กเกิน
อืม
ดูด้วย
จุ่มนี้เนาะ ที่จะแหนงบวบๆเออ
อันนี้ได้แต่อวบๆเน้นๆเลยเนาะ
แม่นงามๆใหญ่ๆ
อันเถิงก่อนเด้ออันไตเดี๋ยวเขาไปหาไกลๆ
ทางนี้มันสะท้อนแสง
บ่หันทาง โอ้ย ตุ๊บ
นี่
แกงบ่ บางทีมันก็สะท้อนเสียง
พี่พี่ อู้ย ออกดีครับ
กอเดียวก็คุ้มเลยค่ะ
<laughs>
เขานี่
ข้างใน
ตัวนี้เอาบ่ ยังเนาะ
ยัง อืมเอาไว้ใกล้แต่กระตา
ก็สิไปไวอยู่
โอ้ เงาเลยตัวนี้เอา นี่ข้างใน ต้นทึ่ง พี่พี่ นั่นละสองอัน ไป นอยขอเอานอยยังหน่อยอยู่
เพิ่นยาวมันก็ได้หลายนะ
เมียนจงไว้ก่อน
ทั้งหนอทั้งแหนงเด้อบัดนี้ เพิ่นกำลังออก ฝนกำลังมาห่วยน้อยๆเนาะ มันก็ตัวนี้เอาบ่
บัว
เป็นหนออยู่กำลังบ่ทันขึ้นอืม
ยังน้อยยังน้อย มันบ่แม่นฝนดอกกระซ้ำน้ำหมอกนั่นแหละ <laughs>
ว่ายังไงนี่
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้นั่นบัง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 
นี่
เอา
ตอนนี้ก็สิใหญ่ๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะ ทางใดอีก
นี่เลย นั่น
นกเอียงอะไรอยู่เด้อ
<laughs> จัก
โอ้ยหลีอยู่ในกรง
นี่ก็ไปมันไง นี่นี่ดิ อู้บ่แม่นล่ำมาเด้อโอ้ย
โอ้ย
ป้าทีมนี่ห้องให้ได้เด้
อืมพี่น้อง มามายับไงนะพี่ ถ่ายลง
ต่อเลย นอนนี่บ่เอาเด้อไปปล่อยนี่ ไปปอกแล้วได้ ท้อ <laughs> ยัง
ไอ้นี่นะ
เออ
รอให้เป็นไงก่อน
เนียน ถามหมู่เพิ่น เอาคือบ่หัก นี่
นี่นะที่นาคอยนี่นะ
เนียน เออ นั่นมันหล่นน่ะ
อยู่ใต้คางก็เลยมองไม่เห็น ม้วนหน่อยนี่ ม้วนหน่อยนี่ตัวปอกต้องใส่ความพยายามค่ะเพื่อพี่น้อง
ไปปอกว่านี่ก็มุน
<laughs>
อีกข้างในอุ้ยนอนนั่นเนี่ย
โอ้กำลังออดนอเต่าเนาะ
<laughs> เออ
เอาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
ไปฟัน
ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยเขาก็จังมาส้มความงามกันใหม่
เอา มาหักแต่เช้าเนี่ยย่านแดด
โอ้ยหมู่บ้านนี่หอนแฮง
<laughs>
เฮ็ดของไปมากกะค่ำค่ะ
เมียนเลยบ่ได้มาหัก
ก็เลยไปเก็บผักบุ้งเก็บผักบุ้งลบมาผัดว่า
ตุ่มก็บ่ได้ใส่
ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปใส่ค่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากค่ำหู
ไปเงียบไป
ก็เดี๋ยวนี้คุ้มค่าเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
เมียน
ตัวนี้ไม่ได้ยาวเลย กำลังเสียบได้ซ้ำนี่
อืม เอานอนนั่น <laughs> เออ ถือไปเลยเด้อตัวนี้
ของไทย ก็ไปกับสิได้เที่ยง ฮึบ ลองทางนี้ก่อน โอ้ยออกมาติละ โอ้ยอยู่จังถึง
เด็กอันหนึ่ง
ค่ะพี่น้องก็เดียวคุ้มค่าแห้งค่ะเพิ่ง โอ้ยพูนกระตายใหญ่เลยเด้อนี่พี่น้อง ทั้งหน่อทั้งแหนงค่ะอวบอวบงามงามเลย หักเหลียวเฮาก็สิแต่งไว้เลยเด้อค่ะนี่ เอาสวิต แต่งเรียบร้อย ถ้าเพิ่นออกมาใหม่เนาะค่ะ ให้ได้เก็บ ซับดีๆเด้อระวังถือนอเพิ่นได้ <laughs> เสร็จแล้วก็ทางไว้เลยค่ะพี่น้อง
เอาพี่น้อง
ค่ะ
พาไปเฮือนล่ะ
โอ้ย
บ่มีหมองใส่
โอ้ย
<laughs> บ่ได้เลี้ยงเลยนี่ครับ
กอเดียวคุ้มค่ามากค่ะบางทีล่ะ สวยงามมีแต่แหนงอวบๆใหญ่ๆเลยเด้อนี่พี่น้อง เนาะ คัดสรรมีแต่คุณภาพเน้นๆเลยค่ะแกงแซ่บๆหวานๆกรอบ
เนี่ย เป็นจะไดเนาะผู้ใดสิสั่งไปได้กินแล้วเป็นจะไดแซ่บบ่ครับอ่อนบ่
ๆ <laughs> แซ่บอยู่แล้ว
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะจะได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระบาสุวินเด้อค่ะ ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ